จากสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อประชาชนตลอดจนเกษตรกรเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งรับน้ำต้นทุนจากสี่เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาที่มีปริมาณน้ำต้นทุนอยู่อย่างจำกัด และสำหรับในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากปัญหาฝนทิ้งช่วงนี้
น้ำขาดแคลนอุปโภคบริโภคมา ยี่สิบ กว่าวัน คือแห้งเลยนะน้ำในเนี้ย และเราเผอิญเรา ได้อนุเคราะห์จากทางชลประทานช่วยสูบน้ำมาให้ ได้ประมาณได้สัก สองสามวันเนี่ยที่เขาสูบมาให้เนี่ยครับ ก็ยังได้ผ่อนคลายไปได้ระยะหนึ่ง
ด้านกรมชลประทานจึงเดินหน้าแก้ไขสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทาน สั่งเร่งระดมเครื่องจักรเครื่องมือเข้าติดตั้งในพื้นที่เป็นการด่วน
จากว่าพื้นที่นะฮะบริเวณนี้จริงๆแล้วเนี่ยคลองชัยนาทป่าสักนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตรเนี่ยเรามีพื้นที่เพาะปลูกนะครับพื้นที่ชลประทานประมาณ แปดแสนไร่นะปัจจุบันนี้นะครับเราเพาะปลูกไปแล้วนะเกือบ ห้าแสนไร่เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนนี้นะครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะที่จะใช้รับน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ไร่นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ถ้าบริหารจัดการให้เรียบร้อยนะครับคือปลูกต้นพฤษภานะฮะเก็บเกี่ยวก่อนที่จะเกิดน้ำหลากเราก็จะมีแก้มลิงตรงนี้นะฮะอีกห้าร้อยสี่สิบสี่ล้านตรงนี้ก็บริหารจัดการนะครับตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็คือยึดนโยบายฮะที่ท่านนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมอบไว้ให้นะครับก็คือน้ำอุปโภคบริโภคจะต้องไม่ขาดแคลนในขณะเดียวกันนะพื้นที่การเกษตรที่ปลูกไปแล้วนะในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะไม่ให้เกิดความเสียหายอันนั้นเป็นหลักโดยกรมชลประทานนะครับก็ส่งเครื่องจักรเครื่องมือเรื่องของเครื่องสูบน้ำกระจายไปพื้นที่ต่างๆเพราะว่าปัจจุบันนี้น้ำไม่สามารถจะไหลโดยแกวิตี้เข้าสู่คลองซอยต่างๆนะเราก็ไปตั้งจุดเพื่อที่จะสูบน้ำให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับในขณะเดียวกันเราก็ประสานนะการประปาภูมิภาคการประปาท้องถิ่นนะครับ ให้ มีการตั้งจุดสูบน้ำนะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบนะฮะการลดแรงดันต่างๆจะไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ
ฉะนั้นน้ำในคลองชัยนาทป่าสักเนี่ย ไม่สามารถไหลเข้าแม่น้ำบางขามด้วย แรงโน้มถ่วงนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาและมิถุนายนก็เลยแห้งนะครับตอนนี้ แม่น้ำบางขามแห้งตั้งแต่หมายเลขสองหมายเลขสี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า ตำบล มหาสอนนะครับหมายเลขห้าตอนนี้มาถึงหมายเลขหกระยะทางประมาณจากหมายเลขสองถึงหมายเลขหกเนี่ยประมาณสักสิบกิโลเมตรที่แม่น้ำบางขามเนี่ยแห้งอยู่นะครับยังมีน้ำอยู่เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายเลขหกถึงหมายเลขเจ็ดซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะได้รับความเดือดร้อนทางท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบวางแผนในการช่วยเหลือโดยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำตรงหมายเลขสองติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่หมายเลขสองสูบน้ำจากคลองชัยนาทป่าสักวันละประมาณ สองแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับเติมจากแต่หมายเลขสองมาหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกแล้วก็หมายเลขเจ็ดตรงเนี้ยจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันน้ำจะเดินทางเป็นระยะทางประมาณยี่สิบกิโล ก็คิดเป็นประมาณปริมาณน้ำที่จะเติมเนี่ยประมาณสามล้านลูกบาศก์เมตรนะครับจะเติมจะเติมน้ำในแม่น้ำบางขามซึ่งก็คาดว่าปริมาณส่วนนี้ก็จะเพียงพอสำหรับใช้จนกว่าที่จะเกิดฝนตกเป็นปกติ แผนระยะต่อไปก็คือเราจะทำการขุดลอกนะครับตั้งแต่หมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกแล้วก็หมายเลขเจ็ดเนี่ยความกว้าง ขุดลอกกว้างประมาณ สี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกสามเมตร เพื่อเก็บกักน้ำไว้ในช่วงที่มีน้ำซึ่งก็จะแก้ปัญหาได้เพราะว่าปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเก็บกักได้ก็ประมาณสี่ล้านลูกบาศก์เมตรครับ